สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้นะครับเรากลับมาอีกแล้วครับกับรายการ เอ็นบีพี
เอ็น บีพี
ไร
ไร้สาระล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 ะ
สาระระระ วันนี้ครับหัวข้อของเราก็คือ
เรื่อง
รวมกฎหมายจราจรแปลกๆครับ จากประเทศต่างๆครับทั่วโลก
อ่า
อืมก็คือเราจะเอามาทั่วโลกอ่ะมีอะไรบ้างเราเอามาให้ดูเลย
อยากดูเลยฮะ อ่ะจัดไปฮะ
อ่ะ มาประเทศแรกดีกว่าประเทศแรกก็คือออสเตรเลียนั่นเองครับก็คือห้ามลืมล็อกรถ
ออสเตรเลีย อ่ะทำไมล่ะพี่
เออก็คือประเทศนี้ครับซีเรียสมากคือไม่ว่าคุณจะลงจากรถแป๊บเดียวหรือไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวอะไรเงี้ยคุณต้องล็อกรถด้วย
อ่ะ
และที่สำคัญก็คือกระจกครับสี่บานของคุณเนี่ยต้องเอาขึ้นให้หมดห้ามเปิดกระจกเพราะว่ากันการขโมยครับ
แต่จริงๆโจรมันก็เอาค้อนทุบกระจกได้พี่
ใช่เอาค้อนทุบกระจกเอา missile ยิงก็ได้ครับ <laughs> ว้าว
<laughs>
แค่นี้ก็ได้แล้วใช่ไหมเออคิดอะไรกันอยู่พวกเราเนี่ยคิดอะไรกันอยู่
ใช่พี่ ไป ประเทศต่อไปดีกว่าพี่
ประเทศต่อไปครับ
คือประเทศจีนนั่นเองครับ
ประเทศจริง
ไอ้ยา พระถังซัมจั๋งช่วยด้วย
ประเทศจีนนี่คือแบบต้องดูดวงพี่
เออ
อ่ะ
ต้องดูดวงคือต้องพึ่งดวงใช่ไหมครับ
ใช่พี่
เกิดวันอาทิตย์
ต้องกางร่ม
ออกแดดควรกางร่มพักลง
อ่ะคนที่วันอาทิตย์ก็อาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับ งั้นก็รีบไป
การที่จะมีรถได้เนี่ยคือแม่งเป็นอะไรที่ยากมากพี่
อ๋อ โห
คือมันจะเป็นหนึ่งในห้าร้อยคนเท่านั้นนะครับผมที่จะมีรถได้นะครับ
โอ้โหคือหนึ่งในห้าร้อยเท่านั้นที่จะมีรถ
ได้ฮะ
แสดงว่าประเทศนี้มันยากมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไร
คือคือตอนแรกเนี่ยคือมันก็มีในเรื่องของจำนวนคนที่มันเยอะด้วยแต่จริงๆแล้วเหตุผลนะครับผมก็คือเรื่องของปัญหาเอ่อภาวะทางอากาศนะครับ
อ๋อ มลอ๋อ มลพิษแล้วก็การจราจรมันติดขัดมากเพราะว่าประเทศเขาเนี่ย
ใช่ จำนวนคนเยอะ
ประชากรเยอะมากครับประเทศจีนครับเป็นอันดับอันดับต้นๆของโลกเลยครับที่ประชากรเยอะมากเขาก็เลยมีการมีกฎหมายตรงเนี้ยควบคุมไว้ว่าคุณจะออกรถได้เนี่ยคุณต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงด
ใช่ครับ อ่าใช่ฮะ ครับ ใช่
ก่อน
นะฮะ
ถึงคุณจะมีรถได้อ๋อโอเคครับ
อ่า มีเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ต้องมีดวงด้วย
ไม่ได้ครับใช่ต้องมีดวงด้วยอ๋อโอเคประเทศต่อไปครับก็คือประเทศไซปรัสอ่านว่าอะไรวะไซปรัสใช่ไหมซิริอ่านว่าอะไรไซปรัส
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หลัง โอเคกฎหมายนี้ผมไม่ชอบเลยก็คือขับรถในห้ามหิวครับ
อ้าว ทำไมล่ะพี่
ก็คือประเทศนี้เขาจะตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆครับ
อ้าว
กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับก็คือก่อนคุณจะขับรถเนี่ยคุณต้องกินให้พร้อมเลยแล้วพอคุณขึ้นรถปั๊บ
ปั๊บ
คุณห้ามกินเลยมือคุณเนี่ยจะอยู่ตรงพวงมาลัยมือคุณเนี่ยต้องอยู่ตรงพวงมาลัย ไอ้ เป็นอะไรวะ มือคุณเนี่ยต้องอยู่ตรงพวงมาลัยครับ
ครับ
จับไว้เลยห้ามห้ามเอาออกห้ามกินห้ามอะไรทุกอย่างมือคุณต้องอยู่บนพวงมาลัยแล้วก็โฟกัสในการขับรถไปครับ
ใช่ครับ
โอ้ประเทศนี้แม่งสุดจริง
สุดจริงฮะ
ต่อไปครับ
ต่อไปครับคือประเทศของ
แอฟริกาใต้ครับ
อ่า
อันนี้แบบ ผมว่ามัน
พีค
มันพีคมากเลยก็คือรถเสียเนี่ยห้ามลงจากรถครับ
อ่ะ
ทำไมรู้ไหม
ไม่รู้เลยพี่
ก็คือกฎหมายประเทศนี้ ไม่ว่าคุณจะเกิด รถพัง รถเสีย รถดับ รถชน
อืม
ห้ามลงจากรถ ให้คุณเนี่ยใช้โทรศัพท์ครับ โทรขอความช่วยเหลือครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างคนรู้จักหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ
เท่านั้นครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าอัตราครับการเอิด การเอิด
เออ
<laughs> การเกิดครับอาชญากรรมสูงมากครับประเทศนี้ครับ
ครับ
เขาก็เลยมีกฎหมายนี้ออกมาครับ ให้คุณอยู่บนรถเพื่อความปลอดภัยครับ
อ่า
ไม่งั้นไม่นั้นคุณจะโดนจี้ ประเทศสุดท้ายครับ
ครับ
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ อันนี้ผมไม่ชอบเลยเพราะว่าผมเป็นคนชอบรถไง
อ้าวทำไมล่ะพี่
เพราะว่าห้ามล้างรถที่บ้าน
อ่า
โหเสียใจอ่ะ ประเทศนี้ครับ เป็นประเทศในฝันของใครหลายๆคนครับ แล้วเป็นประเทศที่กฎหมายเนี่ยเขาเยอะมาก หนึ่งนั้นก็คือกฎหมายควบคุมมลพิษครับ ก็คือรถเราเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเราจะวิ่งไปที่ไหนมาบ้างใช่ไหม แล้วเราก็ล้างรถ แล้วสารพวกสกปรกอะไรเงี้ย มันก็จะไหลออกใช่ไหม
อ่าครับ
ก็คือมันก็จะแบบมันสารพวกนี้มันจะไหลออกมา
อ๋อก็คือ
เออ มันจะไหลตามน้ำออกมา
ก็คือแบบนี้มันเป็นแนวทางเพื่อการที่จะรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ ใช่สิ่งแวดล้อมแล้ว มันจะทำให้เมืองน่าอยู่ขึ้นครับ เขาก็เลยว่าถ้าคุณอยากล้างรถ คุณไป car care
อ่า
ห้ามล้างที่บ้าน
ครับ
แล้วผมว่านะ ที่ประเทศเนี้ย คนที่เปิด car care หรือล้างรถเนี่ย เขาต้องรวยมากแน่
อ่า
อืมเขาเป็นสุลต่านแน่
อ่า
อืมผมว่าผมจะไปมั้งละ <laughs> อ่ะครับ หวังว่าทุกท่านครับจะได้สาระครับที่ไร้สาระครับ
ที่ไร้สาระ
แต่มีสาระครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ครับผมไมค์ เอ็น บี พี ครับ
และผมเบนซ์ เอ็น วี พี ครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ